สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ คลิปนี้ตีก็มาอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดร แต่ว่าวันนี้คลิปนี้ตีเองอยากจะขึ้นมาพูดถึงหรือว่าฝากถึงคนลาวนะคะ หลายๆ คนนะคะ หรือว่าคนลาวที่คิดจะข้ามมาที่เมืองไทย มาเที่ยวเมืองไทย มาทำงานอยู่ที่เมืองไทย หรือว่าจะมาทำธุรกิจต่างๆ อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ตีเองอยากขอฝากเตือนไว้นะคะ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะ ถ้าคิดจะมาเที่ยวเมืองไทย หากินอยู่เมืองไทย และมาทำงานที่เมืองไทยนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะ สิ่งแรกที่ตีอยากฝากถึงคนลาว ไม่ว่าจะเป็นคนลาว คนเวียดนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ตีเองได้มาที่จังหวัดหนองคาย ได้มาพบเจอเรื่องราวต่างๆ นะคะ เรื่องราวหนึ่งที่ตีเองอยากจะฝากแชร์ประสบการณ์ อยากจะเล่าให้พี่ให้น้อง ให้พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน หลายๆ คนได้ฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับคนลาว หรือว่าคนเวียดนาม หรือว่าคนพม่า หรือว่าคนกัมพูชานะคะ ที่คิดจะมาที่เมืองไทยนะคะ อยากฝากเตือนนะคะ การที่มาอยู่ที่เมืองไทยต้องทำตามกฎระเบียบและระเบียบกฎหมาย หรือว่าพฤติกรรมต่างๆ ที่เคยใช้อยู่ในลาว เวียดนาม หรือว่าในประเทศของตัวเองอะค่ะทุกคน ให้หยุดพฤติกรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทิ้งขยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสิทธิพิเศษนะคะ ใช้ไม่ได้กับประเทศไทยนะคะ คนทุกคนมีสิทธิ์เสมอภาพและเท่าเทียมกันนะคะ ถ้ามาอยู่ที่เมืองไทย หนึ่งนะคะ ละทิ้งนิสัยที่ไม่ดีนะคะ นิสัยมักง่ายที่เคยอยู่ลาวนะคะ ที่เคยอยู่ลาว เคยกินแล้วทิ้ง เคยทำแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีอยู่บ้านเราน่ะ เคยทำยังไงก็ขอให้ทิ้งไว้ที่บ้าน มาเรียนรู้และมาซึมซับพฤติกรรมใหม่ๆ นะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วเราต้องหลิ่วตาตามนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ อยากให้เปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องการทิ้งขยะ อย่างเช่นว่าการกินแล้วนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเพิ่นกินแล้วเพิ่นมีระเบียบวินัยนะ เพิ่นกินแล้วเพิ่นจะเก็บไปทิ้งขยะ หรือว่าถ้าไม่มีถังขยะเพิ่นจะเก็บขึ้นรถไปทิ้งถังขยะที่ปั๊มน้ำมัน หรือว่าตามสถานที่ที่เพิ่นจัดทิ้งไว้ให้ จะมีถังขยะนะคะ จะมีถังขยะไว้ เราก็เอาไปทิ้งตรงนั้นนะคะ เก็บขึ้นรถอะไรให้เรียบร้อย กินอย่าไปทิ้ง อย่าปล่อยปละละเลย อย่าปล่อยให้คนอื่นต้องมาเก็บมาเมี้ยนให้ตัวเองนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นี้เลยนะคะ สอง อย่าแซงคิวนะคะ เพราะเป็น เขาเรียกว่า เพราะเป็นอะไร เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆอะเนาะ สิ่งที่น่ารังเกียจมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไหน ถ้ามาอยู่เมืองไทยต้องทำตามระเบียบวินัยและระเบียบกฎหมายของประเทศไทยนะคะ คนไทยนะ บอกได้เลย ใครจะมาก่อนมาหลัง คุณจะรวยหรือจน คุณจะมีสิทธิพิเศษอะไร ถ้าเข้าไปแล้ว คุณต้องต่อแถว ต่อคิวนะคะ มาทีหลังคุณก็ต่อทางหลังของคนนั้นนะคะทุกคน เพิ่นจะมีสิทธิพิเศษให้เนาะ เพิ่นจะมีสิทธิพิเศษให้เฉพาะคนที่มีลูก คนที่ถือพา คนมีเด็ก เพิ่นเรียกว่าแม่มานก็แล้วกันเนาะ คนที่มีลูกอะ ผู้เฒ่านะคะ ผู้เฒ่าหรือว่าผู้พิการนะคะ เพิ่นจะมีสิทธิพิเศษให้นะคะ วันนี้ที่อยากมาบ่งบอก อยากจะมาแชร์ประสบการณ์อันนี้ที่ได้เจอกับตัวเองเนาะ นั่นแหละค่ะ และก็นิสัยที่เรียกว่าอะไร นิสัยมักง่ายนะคะ นิสัยมักง่าย การจอดรถนะคะ การจอดรถจอดรางอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เพิ่นจะเคร่งมากเรื่องการจอดรถที่คนอะไร เพิ่นเรียกว่าตัวอันสีฟ้าๆกับสีแดงอะ ที่จอดคนพิการนะคะ หรือว่าผู้ชรา ผู้ที่ช่วยเหลือที่แบบการเดินเหินลำบากอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ตีมีคลิปให้ทุกคนได้ดูอยู่นะคะ จะอยู่ประมาณท้ายคลิปนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ วันนี้ตีเองเลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ อยากจะมาเตือนนะคะ คนลาวหรือว่าคนที่ต่างประเทศอะ ถ้าพูดถึงคนไทยเพิ่นรู้พฤติกรรมที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ทิ้งขยะทั่วทีปทั่วแบบมักง่ายอะ จะทิ้งตรงไหนก็ทิ้ง กินแล้วก็ทิ้ง กินแล้วก็อย่างนี้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่เราไม่ควรทำนะคะ ดูถนนหนทางบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนะ สะอาดสวยงาม สถานที่แต่ละพื้นที่นะคะ ไม่ว่าเป็นตามปั๊มน้ำมันนะคะ อันนี้ตีเห็นมากับตาแล้วนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ด่าน ตม. นะคะ ทางเข้านะคะ ตัวอย่างว่าทางเข้าด่านเนาะ เพิ่นจะเปิดช่วงตอนเช้าเนาะทุกคน ช่วงตอนเช้านะคะ มีกลุ่มแรงงานหรือว่ากลุ่มคนที่จะไปทำพาสปอร์ต หรือว่าไปปั๊มพาสปอร์ต หรือว่าจะกลับบ้าน ทีนี้ไปนั่งท่านะคะ ไปนั่งรอก็แล้วกัน ไปนั่งรอเข้าด่านอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ อยากให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ เข้ามาอยู่เมืองไทยแล้วอยากให้ทำตามระเบียบ หรือว่าการกินการอยู่ของเราอะควรเก็บไปด้วยนะคะ เอาไปทิ้งข้างหน้า เข้าไปข้างใน อยู่ที่เรียกว่าด่าน ตม. เนาะ ถ้าจะเข้าไปทำบัตรน่ะ เพิ่นก็มีถังขยะอยู่ ให้เก็บไปทิ้งในถังขยะ อย่าปล่อยไว้ให้เป็นภาระของคนอื่น อันที่เรากินแล้วเราควรเก็บ อันที่เราใช้แล้วเราก็เก็บไปทิ้งนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเก็บไปทิ้งเลย อย่าให้ปล่อยเป็นภาระคนอื่น สงสารเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ทำมาหากินอยู่แถวนั้น ตีได้เห็นนะคะ พวกรถ เขาเรียกว่ารถอะไร รถตุ๊กๆ รถสามล้อที่เพิ่นไป ไปหากินแบบรับลูกค้าอะไรแถวนั้นน่ะ เพิ่นทำความสะอาดนะคะ เก็บขยงขยะที่ตัวเองไม่ได้กินนะคะ ที่ตัวเองไม่ได้กินคือทำความสะอาดให้สะอาดหูสะอาดตา ทั้งที่คนกินน่ะไม่อายบ้างหรือนะคะ แค่เก็บใส่ถุงแล้วเอาไปทิ้งถังขยะ มันน่าอายตรงไหนนะคะ คุณกินไว้นะคะ ทุกคน กินไว้แล้วทิ้งไว้ตรงนั้น มันไม่เป็นเรื่องน่าอายของเลยนะคะ อันนี้บัดนี้นะคะ ทุกคน ตีอยากจะมาพูดถึงเรื่องการแซงคิวนะคะ เรื่องการแซงคิว อันนี้ขอระบายนิดนึงนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มีตีได้ไปเข้าเซเว่นหนึ่งนะคะ อยู่ที่หนองคายนะคะ ทุกคน อยู่ที่หนองคาย ซึ่งตีเองกลับมาจากการด่านแล้วนะคะ ทุกคน ตีก็ไปเข้าเซเว่นหนึ่ง อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ เข้าไปแล้วเนาะทุกคน ตีเองก็ไปกดเอาน้ำแข็งที่จะซื้อน้ำแข็งนะคะ ทุกคน โจกที่เพิ่นซื้อน้ำแข็งอะเนาะ ทีนี้นะคะ ใกล้จะกดเอาน้ำแข็งแล้ว ไม่รู้ว่าคนเวียดมาจากไหนนะคะ ทุกคน มาสุรุ่ยสุร่าย มาลัดคิวเลยอะ แบบไม่มีมารยาทนะคะ ทุกคน ไม่มีมารยาทเลยนะคะ สวกแบบจับขวดนะ ขวดที่เขากรอกน้ำแข็งอะ ไปสวกใส่เลยอะ ทั้งๆ ที่ตีกำลังจะแบบกำลังจะบีบเอาน้ำแข็ง อันนี้จับเด่เข้าไปแบบสวกไปเลยอย่างเงี้ย อู้ ตีว่านิสัยแบบนี้ก็มีเหรอ ตีว่านึกว่าแบบมันน่าจะหมดแล้วนิสัยแบบนี้ เราควรเรียนรู้พฤติกรรมแบบใหม่ๆ นะ หลังจากเอาน้ำแข็งเสร็จแล้วทีนี้นะคะ ทุกคน อยู่ในเซเว่นนะคะ อยู่ที่ในเซเว่นเพิ่นจะมีที่กดน้ำแข็งและกดน้ำโค้กใช่ไหมคะทุกคน เพิ่นจะโถน้ำโค้กอะเพิ่นจะมีให้ใช่ไหมคะ โถน้ำโค้กอะเพิ่นจะมีให้ ทีนี้นะคะ เอาน้ำแข็งตรงที่เขาขาย โจกน้ำแข็งที่เขาขายน่ะ ไปใส่น้ำโค้กเขาอะค่ะทุกคนนะคะ ทั้งที่ว่าเขาจะมีโถน้ำโค้กเขาอยู่นะคะ ทีนี้พนักงานเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะคะ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนนะคะ มาเปลี่ยน อันนี้เขาอาจจะไม่รู้ หรือว่าเขารู้ หรือเขาตั้งแกล้งนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะ เซเว่นอยู่ลาวก็มี หรือว่าการที่เราจะเข้าไปทำอะไรหนึ่ง เขาจะมีป้ายบอกนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นะคะ อย่าหาทำนะคะ อย่าหาทำนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ จะบ่งบอกให้เห็นเลยนะคะ ทุกคนว่าเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ป้ายสีเขียวๆ ตรงนี้นะคะ เพิ่นจะห้ามรถปกติจอดนะคะ รถปกติจอด เพิ่นจะให้รถที่ว่าคนพิกงพิการ หรือว่าคนที่ช่วยเหลือตัวเองอะ นะ จอดนะคะ อันนี้คือเพิ่นรับการยอมรับจากทั่วประเทศนะคะ รับการยอมรับจากทั่วประเทศ ไม่ว่าทั่วโลกอะค่ะทุกคน ทั่วโลกหรือว่าทั่วประเทศนะคะ เพิ่นจะให้เฉพาะคนพิการ หรือว่ารถที่มีคนพิการ หรือว่าผู้เฒ่าผู้สูงอายุผู้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ ไปจอดตรงนั้นเพื่อความสะดวกสบายนะคะ เตือนคนลาวหรือว่าหลายๆ คนนะคะ ที่จะเอารถมาข้ามมาที่ประเทศไทยนะคะ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาด และก็พฤติกรรมที่แซงคิวนะคะ แซงคิว แล้วก็ไม่มีมารยาทในการทิ้งขยะนะคะ อยากให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนี้ใหม่นะคะ อุ้ย ตี และจอดรถแบบนี้นะคะ ตีเองได้ไปนั่งเซาฮ่มอยู่ต้นไม้นะคะ แต่ว่ามีคนไทยนะคะ เพิ่นได้ว่าแบบนี้ก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าเป็นรถที่มาจากฝั่งลาว พฤติกรรมของคนลาวไม่แปลกหรอก ว่าซั่น อันนี้ตีเองก็อึ้งเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ตีเองก็ต้องกราบขอ